คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเนสสายปั่นสายจอหายใจอีกเช่นเคยนะ วันนี้เนสมาในเกม Treasure of Attack นะคะ หรือว่าเกมสาวถ้ำของค่าย PG นั่นเองเอามาเดี๋ยวเรามาดูตารางจ่ายเกมนี้กันก่อนเลยนะคะ ตารางจ่ายเกมนี้ สิบ จะเป็นตัวต่ำสุดหน้าไล่ขึ้นมา J Q K A หน้าเขียว หน้าน้ำเงิน หน้าม่วง หน้าชมพู หน้าแดง สูงสุดจะเป็นหน้าทองนะคะสำหรับ Y จะเป็นแบบนี้สำหรับ scatter จะเป็นแบบนี้นะคะ การเล่นก็ประมาณนี้เลย scatter จะเข้า สี่ ตัวต่อ หนึ่ง ครั้งนะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะคะ วันนี้เนสมีทุนมา ห้าร้อย บาท ล้างหน้าเกมกันด้วย bet หกกันก่อนไปสิบหมุนเริ่ม เริ่มมาด้วยดี โอ้โห โอ้โห เอาดีๆ เอาดีๆ ทำดีๆครับ ทำดีๆครับผม ทำดีๆเลยครับ อ้าว เอาให้ไหว เอาให้ไหว เอาให้ไหวหนู โอ้ ร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าศูนย์จ้า อ้าว อ้าว มันจะไอ้นั่นเนาะเด้ มันจะไอ้นั่นเนาะเด้ อ่าไหนลอง bet แปด เผื่อ bet แปดมา ใครจะไปรู้ ถูกต้องปะ เออ เผื่อ bet แปดมันจึ้งอ่ะ ใครมันจะไปรู้อะไรอ่ะ ใครมันจะไปรู้อะไร ใครมันจะไปรู้อะไร ใช่ปะล่ะ ใช่ปะล่ะ ถูกต้องไหมล่ะ ใครมันจะไปรู้ เอ้ย หกร้อยสิบเก้าจุดหกศูนย์จ้า ตึง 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 มา มา โอ้โห โดนเส้นดิ โดนเส้นดิครับ โดนเส้นดิครับผม อีกสักหนึ่งทีครับ นี่ถูกต้องเลย ร้อยแปดสิบแปดครับ ร้อยแปดสิบแปด ตึง ตา ตาละหลึงตึงตึง ตาละหลึงตึงตึง อายา ร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองศูนย์จ้า เอาให้อยู่ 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 ผมบอกคุณแล้ว ผมบอกคุณแล้ว ทำดีๆ เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น เออ มันจะไอ้นั่นไง มันจะไอ้นั่นไง นั่นแหละ ยังไง ยังไง โอ้โห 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 โดนเข้ามา โดนเข้ามา แล้ว แล้ว แล้วยังไงคุณพี่ น่า สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกศูนย์นะจ๊ะ ไม่เป็นไรหรอก เบสยี่สิบเดรออะไรอ่ะ ก็ไปเบสยี่สิบดีครับ รออะไรกันพวก โอ้ย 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 มา มาเลย มาเลย มาได้เลย หกร้อยสิบสี่จ้า ตึง โดน โดนแล้ว โดนแล้วโดนอีก โดนแล้วโดนอีกครับผม อีกที อีกทีไป อีกสักหนึ่ง หนึ่งที หนึ่งที นี่ หนึ่งพันหกสิบหกนะจ๊ะ ปึ้ง ปึ้ง มาฮะ มาเลย แล้ว แล้วโดน แล้วโดน แล้วโดนอีกที เจอดีเลยครับ นี่ครับผม เจอดีเลย เจอดีเลย แปดร้อยห้าบาทนะฮะ อ่าไป ปึ้งเข้ามา ปึ้งเข้ามา อีกหนึ่งทีเข้าไป แล้วยังไง แล้วยังไงนะพี่ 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 โอ้โห เข้าแล้วล่ะ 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 โดนแล้วล่ะ โดนแล้วล่ะ มาเลยฮะ มาเลยฮะ มาเลยครับผม ตึง scatter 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 no no อ่ะ ไม่แน่ ไม่แน่ รอบนี้ไม่แน่ โอ้โห เอาหนูเอา ทำดีๆลูก ทำดีๆเลย ทำอะไรก็ทำแต่ทำดีๆ นี่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสามนะจ๊ะ เหลืออีกห้าหมุน อ้าว ไม่นิ่งดีพวก โอ้โห ดอกสุดท้าย ได้มาสี่บาท อ่า วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ได้กันไปมาประมาณ ห้าพัน กว่าๆนะคะ คลิปนี้มาเพื่อความบันเทิง ไม่ได้เชิญชวนแต่อย่างใด ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย